ทีนี้นะครับผมเรามาทำการเปลี่ยนเสต็มจักรยานนะครับผมของเดิมเนี่ยนะฮะมันบวกลบอยู่ที่สามสิบห้านะครับผมความยาวอยู่ที่แปดสิบมิลลิเมตรนะครับผมแต่ของใหม่ผมสั่งมานะครับผมเป็นบวกลบยี่สิบห้านะครับผมความยาวอยู่ที่เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับผมมาเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะครับทำไมถึงผมเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันต่ำเกินไปนะครับเลยสั่งอันนี้มาใหม่นะครับผม อันนี้นะครับผมเราถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตได้เลยนะครับว่าโอ้โหมันแบบ มันหักงอลงเยอะมากเลยนะครับผมชอบแบบว่าเออให้มันงอลงหน่อยนะครับแบบว่าหักคอลงนะครับเพราะว่าอะไรนะครับผมจักรยานนะครับถ้าเสต็มเนี่ยนะครับผมตรงนะครับหรือเชิดขึ้นเนี่ยการคุมรถเนี่ยนะครับเหมือนจะมันจะยากนิดนึงนะครับเหมือนว่าน่าจะเบาๆเนาะล้อยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นิ้วเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมแต่ว่ายี่สิบเก้าเนี่ยนะ ล้อมันใหญ่ นะครับผมและมันทำให้หน้ามันไวนะครับเลยก็ต้องเลือกแบบว่าก้มๆหน่อยนะครับผมจริงๆแล้วนี่เนาะเสต็มพวกนี้เนี่ยนะมันบอกบวกลบยี่สิบห้านะครับคนเนี่ย จะใส่แบบก้มอย่างนี้มากกว่านะผมก็ชอบนะครับเพราะมันดูสวยนะครับแต่วิธีการใส่ที่ถูกต้องคือมันต้องแบบนี้ นะครับนี่เห็นไหมมันก็เชิดขึ้นมานะครับแล้วนี้คุณใส่เสต็มเข้าไปเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะรถมันไม่สวยใช่ไหมฮะเออแต่ถ้าก้มเนี่ยมันจะดูดีกว่านะครับผมผมก็ชอบแบบก้มนะครับแต่ว่าอย่าก้มมากเนาะ อ่าอันนี้นะฮะเป็นเสต็ม อ่าบวกลบ นะครับยี่สิบห้านะครับผมมาเดี๋ยวทำการใส่นะครับผมว่าจะหล่อขนาดไหนนะครับ ขันแค่พอตึงก่อนนะครับผมเมื่อเราใส่น็อต ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับผมก็ค่อยขันตึงอีกทีนึงนะครับแต่ไม่ต้องตึงมากนะครับผมเอาแค่แบบว่า พอตึงมือก็พอนะครับผมเดี๋ยวน็อตเนี่ยนะฮะเกียร์มันจะเสียนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเคครับนี่นะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมน็อตสี่ตัวตรงนี้นะครับ ผมปรับโฟกัสนิดนึงเนาะ อ่าดีนะครับ ผมว่ามันก็ดูดีขึ้นนะ เฮ้ยทรงมันหล่อขึ้นอ่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ล็อกเนาะเอาให้ดูแบบแค่นี้ก่อน ตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ฮะโอ้โห ไงครับ หล่อนะ เห็นไหมทรงเฮ้ยใช้ได้เลย นะครับลบแค่ยี่สิบห้าเออ เห็นไหมฮะ หล่อเลยนะครับผมไม่หักคอจนเกินไปด้วย นะครับ โอเคครับมาเดี๋ยวก็ ใส่ เอแหวนรองคอตรงนี้เนาะ เอาไว้งวดหน้านะครับผมก็จะไปตัดออกนะครับผมรู้สึกว่า มันยาวไปหน่อยนะครับเนื่องจากว่าโช้คอันนี้ผมซื้อเป็นของมือสองมาเนาะโอเคครับมา เดี๋ยวใส่เอ แหวนรองคอก่อนนะฮะดีไม่ดีนะครับผมอาจจะปรับขึ้นไปอีกสักชั้นสองชั้นเนาะ อ่า กี่ชั้นนะฮะ นี่ผมเตรียมไว้สามชั้นแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สามชั้นอ่าเดี๋ยวนิดๆเอลองดูสิ นี่นะครับน่าจะพอนะ นี่ไง เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ โอเค ทีนี้เนี่ยนะครับ คือผมได้ทำไปแบบนี้แล้วเนาะคือเนี่ยได้ล็อกนี้ไปตัวหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังเคลื่อนได้อยู่นะครับถูกต้อง นะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ขันสุดเนาะเดี๋ยวก็ต้องแบบว่า เลื่อนหา จุดตำแหน่งศูนย์กลางนะครับให้มันตรงกันนะครับแต่วิธีการเช็คของผมนะครับเบื้องต้นเนาะว่าโช้คเนี่ยคือมันเข้าที่หรือยังนะครับผมจะจับโช้คแบบนี้นะ อ่ะมันยังหลวมอยู่นิดๆนะครับแล้วก็หันให้มันตึงนิดนึง ดูสิ ได้ไหม อ่ะขันตึงแล้วนะฮะ ไม่แน่นนะครับผม เราก็ต้องเสริมนะครับ เสริมแหวนไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เอ่อเต็มแต่ละอันนะฮะความหนาไม่เหมือนกันเนาะ อีกสามวง ใส่ลงไป หนึ่งสองสาม ตามด้วยเออ นี่นะครับตัวล็อกข้างบนเนาะ ขันเข้าไป ทีนี้เนี่ยแน่นของจริงนะครับ ดูดิไม่ขยับเลยนะครับโอ้โห อ่าเนี่ยปรับได้แล้ว พอดีไหม โอเคจุดต่อไปนะครับนี่ล็อกสองข้างนี้นะครับผมก็เหมือนเดิม หกเหลี่ยมนะครับ เอาหกเหลี่ยมมาขันเหมือนเดิม นี่นะฮะ แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับผมค่อยๆหมุนไป แบบนี้ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ขันแค่พอตึง นะครับ โอเค อีกข้างหนึ่ง อีกนิดนึง ขันแค่พอตึงมือนะครับ ถ้ามาไปกว่านี้เนาะเดี๋ยวน็อตมันจะหลุดเอานะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมเช็คข้างนี้อีกทีนึงนะครับนิดเดียวพอ เดี๋ยวนะอ๋อต้องเอาขึ้น นี่นะครับนิดนึง โอเค อ่าเรียบร้อยแล้ว นะครับผมเป็นไงเฮ้ยออกมาดูดีนะ หล่อใช้ได้เลยนะครับ แจ๋วเลยนะครับ ผมว่ามันไม่ก้มมากเกินไปนะ เมื่อก่อนนี่ผมลองเอาไอ้สเต็มอันตรงอย่างนี้ใส่ดูนะครับโอ้โหดูไม่ได้เลยนะครับ อืม อย่างนี้ดีกว่า นะฮะเป็นไงครับโอ้โห ใช้ได้นะครับแต่ว่าเนาะ ทางที่ดีนะครับเอาไว้ไปตัดตรงนี้ออกดีกว่านะฮะ แล้วก็ตอกลงไปใหม่เนาะข้างบนนี้เนาะ ผมว่าจะดีกว่านี้อีก เยอะมากๆเลยนะครับรถมันจะทำให้ดูแบบว่า ดูหรูขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะแต่ว่าไว้อย่างนี้ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไว้ทำอะไรดีไว้แขวนโอเลี้ยงก็ได้นะครับผม